สวัสดีครับจากช่อง GPU Channel นะครับวันนี้เราก็จะมาทำคอนเทนต์เกี่ยวกับคำถามของลูกค้านะครับช่วงหลังๆนี้ก็คือจะมีคำถามที่ค่อนข้างจะแปลกๆกันมาอยู่นะครับผมก็เดี๋ยวเราจะมาตอบคำถามแล้วกันนะครับผมเพราะว่าบางครั้งเนี่ยคลิปนี้นะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆได้ดูนะครับอาจจะเป็นคลิปที่ดูแล้วไม่มีประโยชน์นะครับแต่บางครั้งเนี่ยมันก็อาจจะมีประโยชน์สำหรับหลายๆคนนะครับเพราะว่าบางคนเนี่ยเขาก็ไม่มีความรู้เรื่องการ์ดจอใช่ไหมครับเพราะว่าถ้าเกิดเขาค้นหาคำที่เขาอยากค้นหาเจอเนี่ยเขาก็อาจจะมาเจอในเขาเรียกว่าเจอในคลิปเรานะครับ ว่าเราอธิบายประมาณไหนนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าใครที่รู้อยู่แล้วก็ถือว่าปล่อยผ่านไปแล้วกันนะครับส่วนคนที่ไม่รู้เนี่ยบางคนเขาก็ไม่รู้จริงๆนะครับ เพราะว่าเขาไม่เคยเจออาการเสียนะครับ บางคนเนี่ยแบบอย่างเราเนี่ยตอนนี้นะครับถ้าเกิดว่าเราอยากรู้อะไรใช่ไหมครับเราก็จะค้นหาใน Google หรือใน YouTube นะครับว่ามีใครมาแนะนำอะไรหรือเปล่าครับเราก็ช่วงหลังๆนี้เราก็จะทำคลิปเป็นประมาณว่าคลิปคอนเทนต์หรือว่าคลิปเกี่ยวกับงานซ่อมของการ์ดจอนะครับหรือว่าเป็นคำถามเกี่ยวกับการ์ดจอนะครับผมโอเค เราก็อันนี้เราเกริ่นนำก่อนแล้วกันนะครับก็เกิดว่าใครที่ดูคลิปนี้แล้วก็เกิดไม่มีประโยชน์ก็ปิดไปก็ได้นะครับมันอาจจะมีประโยชน์สำหรับคนที่เขาอยากรู้แล้วกันนะครับโอเค เรามาเริ่มคำถามนะครับ ก็จะมีมาถามกันอยู่เรื่อยๆนะครับว่า power supply นะครับทำให้ตัวการ์ดจอของเขาเนี่ยร้อนได้หรือเปล่านะครับ ซึ่งผมก็ไม่เคยเจอนะครับว่าแต่รู้สึกมีจะมีคนถามมา สองสาม คนแล้วนะครับ คือประมาณว่าพี่ครับ power supply เนี่ยทำให้อุณหภูมิของการ์ดจอเขาสูงขึ้นได้หรือเปล่าครับขนาดเราบอกว่ามันไม่เกี่ยวกันนะครับ แต่ลูกค้าบางคนเขาไม่มีความรู้ด้านนี้ใช่ไหมครับเขาก็บอกว่าพี่ครับมันมัน supply มันอาจจะทำให้ร้อนจริง ๆ ก็ได้นะครับ อะไรประมาณนี้เราก็พยายามอธิบายไปเขาก็เหมือนจะไม่ค่อยเข้าใจนะครับ เราก็เลยมาลองทำคลิปกันซะเลยนะครับ เผื่อว่าใครที่ไม่มีความรู้ด้านเรื่องการ์ดจอเขาจะได้ดูเขาเรียกว่าพอฟังแล้วเขาก็จะได้เขาเรียกว่าพอจะทำความเข้าใจได้นั่นเองนะครับผมโอเคนะครับถ้าเกิดว่าเกี่ยวกับความร้อนการ์ดจอนะครับก็คือมันไม่น่าจะเกี่ยวกับ power supply นะครับเพราะว่า power supply เนี่ยมันทำหน้าที่ให้จ่ายไฟให้ตัวเมนบอร์ดกับตัวการ์ดจอของเรานั่นเองนะครับก็โดยส่วนรวมแล้วไม่น่าจะเกี่ยวแน่นอนนะครับ ซึ่ง การ์ดจอที่เราได้แนะนำลูกค้าไปนะครับ เรื่องความร้อนเรื่องความร้อนเนี่ยทำยังไงนะครับ เราก็บอกเขาบอกว่าให้ลองไปเปลี่ยนซิลิโคนดูนะครับ แต่ลูกค้าบางคนเขาไม่รู้จริงๆนะครับเขาบอกว่าพี่ครับการ์ดจอของเขาเนี่ยเอาการ์ดจอตัวอื่นมาใส่นะอุณหภูมิมันลงนะครับอ่ะเราก็พิมพ์ไปบอกว่าการ์ดจอมันคนละตัวน้องมันไม่ใช่ตัวเดียวกันอุณหภูมิมันลงมันก็ไม่แปลกการ์ดจอของน้องที่ลองเนี่ยมันอาจจะอุณหภูมิสูงนะครับเห็นไหมครับขนาดลูกค้าเนี่ยบางครั้งเขายังสับสนเลยนะครับว่าบางครั้งเขาไม่ค่อยมีความรู้ใช่ไหมครับเขาคิดว่าเอาการ์ดจอ คือเขาอาจจะไปยึดติดเรื่อง power supply ก็ได้นะครับว่า power supply เนี่ยทำให้ temp อุณหภูมิของการ์ดจอสูงนั่นเองครับคือเขาเข้าใจผิดไงครับว่าพอเปลี่ยนการ์ดแล้วมันหายนะครับก็คือพอมาใส่ตัวเดิมเนี่ยเป็นก็เลยประมาณเขาก็เลยเข้าใจว่าเป็นการ์ดจอนั่นเองนะครับสรุปว่าอันนี้จากประสบการณ์นะครับผมไม่รู้ว่า power supply เนี่ยทำให้การ์ดจอร้อนได้หรือเปล่านะครับถ้าเพื่อนๆรู้นะครับว่า supply ทำให้การ์ดจอร้อนก็ส่งข้อมูลมาให้ดูหน่อยแล้วกันนะครับเพราะผมก็ไม่เคยเห็นเกี่ยวกับ supply ทำให้การ์ดจอร้อนนะครับมีแต่ Supply เนี่ยทำให้การ์ดจอดับมีนะครับ เพราะว่าตัวจ่ายไฟของ power supply เนี่ยพวก capa เนี่ยตัวใหญ่ๆของเขาในตัว power supply เนี่ยมันอาจจะเขาเรียกว่าค่าความต้านทานมันอาจจะลดลงนะเก็บประจุไม่พอเวลาจ่ายไฟให้เพิ่ม power supply เนี่ยอาจจะทำคือจ่ายไฟไม่พอเนี่ยอาจจะทำให้ power supply ดับได้นะแต่ผมไม่เคยเจอ power supply ทำให้ temp อุณหภูมิของการ์ดจอสูงนะครับถ้าเกิดว่าใครมีข้อมูลอะไรที่รู้มากกว่านี้ก็แนะนำมาหน่อยแล้วกันนะครับผมจะได้ไปเปิดข้อมูลดูเพราะว่านี้เราก็ทำจากประสบการณ์งานซ่อมของเรานะครับเราก็คือเนื้อหาของเราเนี่ยโดยมากแล้วนะครับก็คือมาจากงานจริงๆนะครับเราไม่ได้ไปอ้างอิงจากที่ไหนเนาะเราเจองานอะไรเราก็มาถ่ายทอดให้ลูกค้าประมาณนั้นนะครับก็คือโดยโดยมากแล้วประสบการณ์ของเราก็คือเจอจากงานจริงๆนั่นเองนะครับผมโอเคก็สรุปไปเลยแล้วกันนะครับคือ power supply เนี่ยในของของผมเองแล้วกันตอนนี้ power supply นะครับไม่ทำให้การ์ดจออุณหภูมิร้อนนะครับมีแต่ทำให้การ์ดจอดับได้นะครับถ้าเกิดว่ามันจ่ายไฟไม่เพียงพอนั่นเองนะครับโอเคนะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับคนที่ต้องการค้นหานะครับว่า power supply ทำให้อุณหภูมิของการ์ดจอสูงหรือเปล่านะครับก็คือทำให้ไม่สูงแน่นอนนะครับคือไม่ไม่ถ้าบอกว่าต้องบอกว่าไม่เกี่ยวกันเลยดีกว่านะครับในความคิดผมนะครับถ้าเกิดใครมีข้อมูลก็บอกมาได้นะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับคนไม่รู้นะครับคนส่วนคนที่รู้ก็ปล่อยผ่านไปหรือว่า skip ขาคลิปผ่านไปเลยแล้วกันนะครับโอเคนะครับก็เอาไว้เจอกับคลิปงานซ่อมในคลิปต่อไปแล้วกันนะครับสวัสดีครับ